สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวดาวบ้านนาคือเก่าพี่น้องตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ ว่านบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ได้ยินเสียงแซวๆแต่เช้าๆพี่น้องทางเฮือนบ่าวเทิน ซึ่งมีข่าวดีข่าวดีสำหรับ ครอบครัวบ่าวเทินเพราะว่างัวเพิ่นได้เสียหลายมื้อแล้วก็ ซึ่งเพิ่นพบเห็นมื้อคืนนี้ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เขาได้เดินย่าง ไปหานะเพิ่นสองมื้อติดเลยไปบ่ได้บัดนี้ นี่ก็เดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งพี่น้อง ว่า ไปเห็นอยู่ไสอะนะที่ถามไปเห็นอยู่ไสแล้วก็ ผู้ใดเป็นคนเห็น บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอ้ยเผื่อสิพ้อเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันพี่น้อง ซึ่งได้ยินเสียงแซวๆอยู่ว่าเห็นโอ้หากหากตื่นได้นอนพี่น้องเอ้ย
มาแม่บ่าวดาวก็ได้
อันนี้บ่ตามหาสไลมือนะ อันนี้บ่
แล่นได้
<laughs> จน จนเกิดจะเป็นไข่แล้วเดี๋ยวนี้บ่
ของสุภจักรอยู่อยู่อยู่ล่างไปอยู่แปะ ลูกแล่นลบ
<laughs> นี่นี่พี่น้อง
ห้องใส่เบอร์แห้งเพิ่นกันวิ่งจ้าอยู่
เห็นแล้ว
เทิกแล่นเลยแต่เทิกน่ะเทิกตัวเดียวน่ะ
จักมือนี่นะเสียจักมือ
เขาสองมือ
สาวสองมือพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ ใครแต่ยังเป็นของเฮา
โอ้ยค่ะ
อืม
ผมเห็นกระโหลกเลี้ยงไป
ใครยังเป็นของเฮา
ใช่เนาะ
เดี๋ยวเสียง จะเศร้าผัว ไปเห็นอยู่ไสวันนี้นะ
จอยรถจอยเอารถ
บ่ว่ากัปตันไปเห็นอยู่ไสงวนนะ
เอาเสื่อมเขาเร็ว
สบายดีพี่น้องเขาพอเห็นอยู่น้ำคลอง
วัดอุ่มน้ำคลอง
สวัสดีพี่น้อง
เลี้ยงอยู่อุ่มน้ำคลอง
เออ
จับเข้างานก่อนไหนมันจะรู้จักมา
จะเป็นคัก
ที่ไรมาเวียนที่เขาจักทางมา
สบายดี
มันบด
มา
มันบด
จักที่
หอดเดือน
ตักทาง
ไปทางไหน
หอดซ่าแหละพี่น้องเอ้ยประดามดีใจ
มานะ
เดี๋ยวตู้ยางตามทางก่อนจะ
เบิ่งอุกใจเท่าไรมือเนาะ
แม่น
อุ้ยปิดปิ่นน้ำเบิดทุกซอกทุกมุมแม่นบ่
น้ำเบิดสลักแสลกกะหาเบิด
ไปเบิด
ว่าอยู่ว่าป้าตัวงัวจะผู้ภาษาเบิดแต่มาบอกบอกงูเท่าไรก็งู
ไปเบิดทุกบอน
ไปเบิดสิบโตพี่น้อง
คือแอบไล่แต่มอว่ะ
สิบโตก็ได้
ได้สมาชิกใหม่มาอีกตัวหนึ่ง
ได้มาสิบได้ได้มาสิบเอ็ดโต
แม่น
<laughs> ฮะ
หล่อเตี้ยเตี้ยปากก้ามาบ่ไว้ได้หล่อเตี้ยเตี้ยเนี่ยว่าซั่น
มาเถิกตัวเถิกนะ
อันนั้นให้ให้เพิ่นไล่งัวเสือกนั่นไปผู้เดียวกับบ่หานให้ถ่ายอยู่งัวกับบ่หาน
ใช้สมาชิกด่ะ
ญาติเด้ โอ้
ฮะ
เลยไล่น้ำเจ้า
สมาชิกใหม่นะ
<laughs> ได้มาสิบเอ็ดโตไปสิบ
ไล่ออกก็บ่ออกมันตื้อเซิงมาจ้ะ
ไป
<laughs> มานำเลยบ่
ไปน้ำกันลูก
เออไล่ออกมันก็บ่ออก แล้วเรางัวไป
นี่งัวตัวนี้พี่น้องมันที่เป็นจุดสังเกตนะ ว่าดัง
ขยะป้องไปเลยแต่มาในป้องลักไว้เมื่อเขาบอกเขาห้องใส่สื่อบ่ฟังมันหมุนไปเลยลูก บอกให้ตั้มมันโลดว่ะ
ตัวได้หัวหน้าพาไปน่ะ
เด้นั่น
ฮะ
ที่ได้ข้อมูลเอาไปมาอินบอกอินล่างรถยางมึงมันยางรถมึงนั่นด่า เป็นไร
มันเถา
จะบอกเขาบอกเจ้าพวกมึกเสียละเขาบอกโง่หันโง่นี่เนาะไปแวะมาตามวัดนั่นช่วยบ้านเขา
ฮะ
ย่างก็มาย่างมันเถาแล้วมันลง
<laughs> ลงที่
เพิ่นแก่เพิ่นจะให้ลูกพาไป ตะกี้เพิ่นพาไปเดี๋ยวนี้มีแต่ลูกพาไปลูก
มันกลายแก้วเนาะมันยังมาบ่ได้นะ มันลงทางแล้ว
จุ่มยางก่อนเนี่ยบอกให้ไปตามทางนี่ จังไปน่ะจังฮูจักมา ที่ว่าจะไหน
ฮะ
ทั่วชุดบ้านเขาเลย
<laughs>
ฮูปอง
ใช่กินฮอดบ้านเดี๋ยวเลยไผก็บ่มาเอาจักเทื่อ
บ่ทันได้ทางที่เนี่ยมันเป็น
มันก็มันก็ไปไกลเขตมันก็กินฮอดบ้านกินฮอดเจ้าของคือกัน
หักมาบ่เป็น
มันมาบ่เป็นซื่อ
มาเลยนะถ้ามันบ่บ่บอกมาก่อนบ่จักมาจุ่มยางก่อนจักมา
ถ้าเอาตู้แรงโลนี่บ่แล้ว
ๆกินฮอดกินฮอดเจ้าของกินฮอดเฮือนกินฮอดซ่านคือกันหั่นแหล้ว
ไว้มารุมมาชนที่ว่าบ่น่ะหมดบาท
<laughs> มันดีใจ
ถ้าพี่นั่นลุ่มอยากโลด บัดถือกินได้เห็นตัวนึงเอิ้นเพิ่นบาดอีได้มานี่อีได้มานี่อีได้ ลุ่มยัง
คลิปเก่า
อยู่ใกล้ๆอยู่ หมดเขาแล้วบัดแปะอีละอีแม่มานี่มึงน่ะ มันตรงแล้วไอ้เนี่ยเห็นตัวเดียวบ่มา เพิ่นย่านอะไรนี่
เจ้าไปพุ่นจะไปอยู่พุ่น
เขางอ
นี่เขามันนั่นนั่น
เออเป็นหยัง
คนว่างัวงัวอีดำน่ะเขางอคนน่ะคนน่ะมันบ่แม่นคนละประหารกันว่านนี่
ออกหางงัวบ่ได้อยู่นะฮะครับ
ไปอยู่บ้านอุดมสันเจ้าประมาณ
จุดสังเกตพี่น้อง งัว
กับจอยได้นี่
งัวงัวด่างตัวนี้แล้วก็งัวแม่ด่างใหญ่ตัวนี้มันมี มันมีเห็นบ่การอยู่แน่นขามันเนี่ย กับงัวด่างสองตัวนี้จุดสังเกตเน้นๆที่สุด
ไปคือการว่านนี่ก็ไปกันกับแม่ เจ้าชอดน้องหนกเขียนว่า
แล้วทีมหางัว กูประดามอีจอยแล้วก็แม่
เด้
ผู้ใดเป็นคนบอกข่าวซะ ไปเจอเอง อยู่ในแคมป์บ้านเขานะ
ว่า ว่าอีว่างนี่ดาว
ฮะ
ว่าอีว่างครับเนี่ยขอเพียงนี่เราไป
เออ
ว่าอีว่างหูจักกับเขา
มันขามทาง
โอ้ยมันเคยอันนี้มันเคยบ้านเฮาน่ะ
อืม
คนบ้านหัวม่วงเด้
ฮัลโหล
น้องนี่ลงมาถ่ายคลิปในพ่องัวอะไร
มันขามทางดำไปทางนั้นแล้ว
เข้างัวมา
มันขามทางดำไปทางนั้นแล้ว
มันกลายแก้วมาแล้วเนาะ
ถ้าพ่อเขาหาเบื้องนะมันจะบ่เห็น
ไปบอกแล้วลงมาแน่มันขามทางเนาะ
มันขามไปแล้วมันหากินแล้วมันมานอนของเก่า ถ้าแม่นว่ามันไปยาวเลยเนี่ย
เอออีดำมันหายว่าจากมึงดูอีดำ
มันบ่ไปเพราะว่ามันมันฮู้ว่ามันกลายแก้วแล้วมันก็
อีดำงัวมันหายพะนะ
มันหายว่าพระไหมฮะ
เจ็ดตัวตามว่าเขามึงหายยังงัว
เกาหลีมันหาย
งัวควาย
งัวมันหายพี่น้องเอ้ยมันกินทอด
ว่าจะได้ตัวกิโลกี่งัว
แต่บ่กินฮอดแล้วก็เบิ่งนึกว่าจอยบ่ติงมันนั่งพังอยู่นี่นะนี่เว้ายังกันว่าซั่นมายืนพังอยู่
ไปเป็นปีก็ยาวว่าเขาจื้องัวคนน่ะ
หูแต่แท้นะเฮ้ย
มันคนห้องกูอยู่นี่ไปชักไปรถว่ะ
บ่ฮู้แล้วไหลเขาขั้นหน้าหลุดๆยามเลี้ยงก็ได้
ยังว่าเลี้ยงผู้เดียวยังกุ้มยังว่า
มาเลยยืนเถอะงัวโลดไป
สิบหกสิบเจ็ดตัวน่ะเลี้ยงผู้เดียวกุ้ม
ยายดำกับบาทนี่พี่น้องตามจากใจจริงแบบนี้
น้ำตาไหลทำไมมัน
เออเนาะ
มันดีใจนะ
ซึ่งมาแบบบ่ได้ติงเลยมากันมายืนสลุสละอยู่หัวหน้านี่จุดสังเกต
อยากล่างอยากไล่ก็ตามถ้ามันฉันว่าผู้อื่นเขาว่าแดนด้วยแล้ว
ไปเอาตอนจักโมง
สักว่าเพื่อนกันยืนสับลา
บ่ไปเอาตอนจักโมงไปเอาน่ะ
บ่ายโมงสิบห้า
บ่ายโมงสิบห้ามาฮอดเฮือนเด้
มาหัวหัวเรือนมันหกโมงบ่
เออ
มาหัวหน้านั่นเพิ่นเมื่อยย่างเพิ่นเมื่อยสิแม่น
เหงา
บอกให้ไปนอนร่วมกันก็ไปนอนเลยตะกี้นอนอยู่เทิงคันถูกอีแป้งอยู่
นี่หมอนี่
จอยว่าอีสังบอกคือ
จุดสังเกต
พุ่นบ่ว่า
เป็นงวดที่หูที่สุดเลยเป็นไงแบบไหลเขาขั้นน่ะกินถ้าเลี้ยงย่ำหน้าน่ะโอ้ยเขาได้เบิดบ่ได้ได้มาสิบเอ็ดมีงัวแดงตัวหนึ่งงัวแดงตัวหนึ่งบ่ ไม่ ผันหมอแคสกระดิ่ง <laughs>
อันผู้ฟ้าไปก็ยังว่าแม่นงัวเจ้า โลก งัวใจ
จือแต่ตัวนี้ด่างนี้
เออเห็นเพิ่นยืนขึ้นนั่น
ด่างนี้แล้วก็ด่างนั้น
จอยเงี้ยไฟแม่นคักจอยไปโลดวะ โอ้นี่เสียงกระโลงจับงัวเนี่ยเพิ่นปังปังอยู่สักพักงัวตัวอีกลังกระโลงของงัวลังใช่ว่าเขางัวเขาผูกอยู่สองตัวดิ
<laughs>
บัด
และดาวตรงหันกด
บอกคนยืนถ่ายอยู่หันได้บาท
เออแหละ
ตัวตัวตัวที่สิบเอ็ดได้
บอกพี่น้องมาฮะมาเอาเด้อ
มาเอาเด้อผู้ใดฮู้จักนี่นะงัวงัวผู้ใดนี่นะ
ยืนถ่าน่ะไปเบิ่ง
นี่ตัวนี้ตัวนี้มันลงมาเพราะว่า
หัวยังมา
มาแต่ไกลเติบ
ให้มาเองนี่บ่จักมา
ไล่มาแต่มันมาแต่กับหมู่มันแต่ดงควงพุ่นอีกนะ
มาแต่พุ่น มานำกันเลยนี่
เออผู้ใดฮู้ก็
แล่นขึ้นมา
มาเอาอยู่พีเดอร์บ้านน้ำมงแล้ว ติดต่อหา
งัวเถิกน่ะ
แล้วมีคนไล่กลับคืนแล้วของพวกเขาน่ะสองเทื่อเขาได้เมียนบ่บ่ถึกน่ะ
มาเบิ่งเอางัวเพิ่นพี่น้องมันแม่นบ่
ครับ
งัวเถิกนั่นแหละมันแม่นอยู่บ่
บ่แม่น
คันบ่แม่นกับผู้อื่นได้น่ะก็ว่างัวบ่เถิกบ่เฮ็ด
ย่านงัวบ้านเขา
ฮะ
ขาวขาวบ่
บ่แล้วต้องเบิ่งเข้าของเจ้านั่น
เขามันบ่ได้ยาวปานนี้
เออ
บอกเขาพุ่นเขาไปเขา
บ่เฮา
เขาก็สิตามหากันอีกแล้ว ไปเอาว่า
เปลี่ยนแปลงปานนี้ดอกมันก็เสียพร้อมเจ้าเออบ่เข้ามันเฮาก็จื้อ
ว่านนี่ไปอยุ
ว่านนี่ภาค
ซื้อนี่ไป มือไปทางน้ำพองนะ
เออโอ้ยางแต่น้ำพองติ้วนี่บ่ยางมันใส่น้ำพองติ้วขึ้นมาใส่บ้าน
เขามันนอนอยู่บ้าน
บ้านยังวะ
นั่นลงพื้
บ่บ่เลยนู่นน่ะหยัง
นู่นน้ำแทง
สัตว์เขาหน้าน้องผือสัตว์เขาบ้านหน้าไห้ว่าสิเขามาบ้านนาคำสัตว์ไปบ้านหน้าน้องผืออีก
เอา
หลงทาง
สัตว์ก็ไปก็มาอยู่
เขาออกมาแล้วแต่หน้าน้องผือน่ะ
เออ
แล้วย่างลงไปจะไปโค้งเห็นได้แบบสิไปขามหัวอันเก่านะหัวสูงๆตัวเก่านะเอาเลยว่ะมันเมนบ่ไอ้ดูโบ๊ะวะนี่ว่ะโอ้ยหมองเก่าแล้วนี่ว่ะสัตว์เขาหน้าน้องผือคือเก่าอีก
คือพอเราพูดแต่ว่าเหยียบเครื่องเขาลงอ้อมไปอ้อมมาสี่อ้อมบอกเขาจะบอกทาง
อยู่บ่อนใดไปลงอยู่ไส
เขามือน่ะลงอยู่หน้าน้องผือมือนั่นน่ะ
บอกว่าเราเราสุพัง
ลงอยู่น้องผือ
อยู่ทางคือ
ไอ้ไก่ได้ไปทางใดจ้ะ
ลง
น้ำพองน้ำพองเขา
มา
นาวา นาวาน้ำปังน้ำปังสัตว์ลงขึ้นสัมผัส
พระ
อืม
ว่าเลยเนาะงัวมันเคยไปทางใดมันก็ไปทางนั้นเลยเนาะ งัว
เขาไปน้
งัวน่ะเคยไปทางใดก็ไปทางนั้น
งัวหางัวน่ะขึ้น
ขึ้นขึ้นอีดาวเราบอกอีบ่ไกลกินแล้วไป
ำจักมากเขาผมจุ่มย่างก่อนบอกข้างมา
ตะกี้บ่ฮอดพัน
เอาบ่จักมา ไล่เมื่อยังเวียน
เอาว่างัวเถิกน่ะมันก็สิอยู่เถียง
กลัวมันหูพี่น้องนะ มาแล้วก็ยืนสะลุสละ
เจ้าไปเอา
เห็นเลยเฮ้ยไปหาที่
อีนางนะ
มาที่เทิงเนี่ยดีใจเลย
อ๋อ
ด่างเลยโอ้ย
เอฟซีเจ้าสิมา
อีด่างอะนะ
มื้อนี้แหละ ไปเด้อ
น้องคอง
ฮะ
บ่ายโมงสิบห้า
มื้อนี้เด้
มันมันก็สิลงพี่
ไปมันก็นอนกองอยู่ติ
เพื่อนแล้วตอนนี้เขาอยู่เรื่องเทิน
สิลูก
ห้องจะบ่แห้งยืนเบิด
เห็นเลยง่วงเพิ่น
เฮานี่สิโตยาวๆแบบนี้หมอนี่
ว่าจะไดอยู่ละอยู่ละ
เห็นอยู่
แล่นโลดบ่
อยู่เฮือนแล้วคนใหม่
เออ เออ อีแป้งอีด่างหยุดแบบว่า
มาพี่มาพี่ยางมาพี่ยางมาเพื่อนนะ อยู่ไสเดี๋ยวนี้
โอเคพี่น้องแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ดีใจนำบ่าวเทินครอบครัวบ่าวเทินเพราะว่าเห็นแล้วตามหา หลายมือหลายวันเด้ แต่ยังเป็นของเฮาอยู่คือเก่าก็ถือว่า ยังเป็นของเฮาอยู่นะยัง ยังมียังได้ครบเบิดแต่ว่ามี <laughs> มีแถมมาตัวหนึ่ง <laughs> มีแถมมาตัวหนึ่งตัวปักใหญ่เลย โอเคพี่น้อง
บ่ได้ตั้งใจไล่
บ่ได้ตั้งใจไหลมาเพราะว่ามันติดไหลมันก็บ่ออก
มันบ่ออกพี่น้อง
แสดงว่ามันติดแต่พี่ไป
เออ
ไล่เนี่ยได้มันก็บ่นี้
แสดงว่ามันติดแต่พี่ไปพี่น้องโอเคไว้ พอกันใหม่พี่น้องไปแล้วเด้อ